สวัสดีครับนักศึกษามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนในเนื้อหารายวิชาการคิดและการตัดสินใจนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์วัชรงค์ วงศนุรักษ์นะครับก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์และสถิติคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับเนื้อหานะครับในวันนี้จะเป็นเนื้อหาตอนสุดท้ายของทฤษฎีการตัดสินใจแล้วครับ ก็เราก็อยู่ด้วยกันมาสอง สองเทปแล้วนะครับใครยังงงๆอยู่กับ ย้อนกลับไปดูก่อนเพราะเนื้อหามันจะต่อเนื่องกันมา โอเคครับเริ่มมาเลยครับในเนื้อหาในส่วนสุดท้ายของทฤษฎีการตัดสินใจครับ วันนี้นะครับเราจะเป็นการตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยง ซึ่งการตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงเนี่ยเขาบอกว่า เป็นการตัดสินใจภายใต้สภาวะการที่ผู้ตัดสินใจเนี่ยทราบเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้เรายังทราบโอกาสหรือสามารถคำนวณค่าความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์ได้ ซึ่งความน่าจะเป็นในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันจะสามารถคำนวณได้จากสูตรต่อไปนี้ครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส P วงเล็บ E ตัวนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ E ครับ ส่วน N และวงเล็บ E เนี่ยแทนจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ และก็ N วงเล็บ S แทนจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แล้วก็จำง่ายๆครับว่าความน่าจะเป็นเนี่ยเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด นะจำง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างการหาความน่าจะเป็นให้พวกเราดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าแม่ค้าขายไก่ทอดเนี่ยกำลังวางแผนการขายในวันหนึ่งๆจากการบันทึกยอดขายไก่ทอดที่ผ่านมาเป็นดังนี้ บอกยอดขายที่จะขายได้แปดสิบชิ้นเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามสิบวัน ยอดขายที่จะขายได้เก้าสิบชิ้นมีอยู่สิบห้าวัน ยอดขายที่จะขายได้หนึ่งร้อยชิ้นมียี่สิบห้าวัน และยอดขายที่จะขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นเนี่ยมีอยู่สามสิบวัน เขาให้หาความน่าจะเป็นของการขายไก่ทอดในแต่ละยอดขายครับ อ่าลองดูนะครับ การยกตัวอย่างให้ดูว่าวิธีการหาหายังไง เราก็เริ่มจากสูตรก่อนครับ การหาความน่าจะเป็นเราหาได้จากสูตรอะไรนะเมื่อกี้นี้ ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส จำง่ายๆครับ เอ็น อี ก็คือ เหตุการณ์จำนวนเหตุการณ์ หารด้วยจำนวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นวิธีการหาเราก็ต้องหาความน่าจะเป็นของในแต่ละยอดขายครับเริ่มจากความน่าจะเป็นของยอดขายแปดสิบชิ้นครับก็คือ P ที่จะขายแปดสิบชิ้น ก็หาได้จาก จำนวนวันที่เราขายได้แปดสิบชิ้นครับจำนวนวันที่ขายได้แปดสิบชิ้นเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสามสิบ ต้องหารด้วยจำนวนทั้งหมดทั้งหมดมีกี่วัน เราก็ต้องเอาทั้งหมดมาบวกกันตรงนี้ครับ สามสิบบวกสิบห้าบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบจะได้หนึ่งร้อยพอดี มันก็เลยต้องหารด้วยหนึ่งร้อยครับ แล้วกดเครื่องคิดเลขครับงั้นความน่าจะเป็นที่จะขายได้แปดสิบชิ้นเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดสาม เวลาคำนวณเอาสองตำแหน่งครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ ต่อไปหาความน่าจะเป็นที่จะ ขายได้เก้าสิบชิ้นครับ ขายได้เก้าสิบชิ้นมีกี่วันครับสิบห้าวัน แล้วก็ต้องหาได้ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง มันก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ความน่าจะเป็นที่จะขายได้หนึ่งร้อยชิ้นครับก็หาได้จากจำนวนวันคือยี่สิบห้า หารด้วยหนึ่งร้อย ก็จะได้ ศูนย์จุดสองห้า และสุดท้ายครับความน่าจะเป็นที่จะขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น ก็จะเป็นสามสิบหารด้วยหนึ่งร้อยได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ จากนั้นเราลองเอานี้ครับลองเอาความน่าจะเป็นทุกๆเหตุการณ์มาบวกกันครับ ตัวนี้ลองกดดูครับมันจะได้เท่ากับหนึ่งพอดี นี่คือคุณสมบัติของความน่าจะเป็นครับต่ำสุดคือศูนย์ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยแล้วก็เท่ากับหนึ่งก็คือเกิดขึ้นแน่นอน โอเคไหมครับนี่คือการหาความน่าจะเป็น เราใช้สูตรนี้ครับจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด คำตอบมันจะออกมาเป็นทศนิยมนะครับต้องไม่เกินหนึ่งนะใครคำนวณแล้วเกินหนึ่งนี่ผิดแน่นอนนะครับ อ่าโอเค เมื่อเราหาความน่าจะเป็นเป็นแล้วนะครับเรามาดูครับการตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงเนี่ยจะมีเกณฑ์หรือว่าวิธีที่ช่วยในการตัดสินใจ อยู่สองแบบครับอยู่สองวิธี เกณฑ์ที่หนึ่งเราเรียกว่าเกณฑ์ค่าคาดหมายทางการเงินครับ expected monetary value นะว่าหรือว่า อี เอ็ม วี จำภาษาไทยก็ได้ค่าคาดหมายทางการเงินหรือว่าจำ อี เอ็ม วี ก็ได้ครับ ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ เขาบอกว่าขั้นที่หนึ่งต้องสร้างตารางกำไรก่อน เห็นไหมครับใครระลึกชาติไม่ได้กลับไปดูนะครับว่าสร้างยังไง เมื่อเรามีตารางกำไรแล้วขั้นที่สองครับให้คำนวณหาค่าคาดหมายทางการเงินของแต่ละกลยุทธ์ ซึ่งค่าคาดหมายทางการเงินเนี่ยคำนวณได้จากสูตรต่อไปนี้ครับ อี เอ็ม วี เอ ไอ เนี่ยหาได้จาก เอ็กซ์ หนึ่ง คูณ พี เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง คูณ พี เอ็กซ์ สอง บวกไปเรื่อยๆครับจนถึง เอ็กซ์ เอ็น คูณ พี เอ็กซ์ เอ็น เออแล้วแต่ละตัวมันแทนอะไรครับ อี เอ็ม วี เอ ไอ เนี่ยก็แทนค่าคาดหมายทางการเงินของแต่ละกลยุทธ์ครับ ถ้า A ถ้า I เป็นหนึ่งก็กลยุทธ์ที่หนึ่งไงครับ อี เอ็ม วี ของ เอ หนึ่ง ถ้า I เป็นสองก็ อี เอ็ม วี ของ เอ สอง ส่วน X ในแต่ละตัวตัวนี้นะครับที่เป็นตัวคูณอยู่ด้านหน้าเนี่ย X เนี่ยคือผลกำไร ในเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ครับ แล้วก็ P วงเล็บ x นี่เราแทนด้วยความน่าจะเป็นครับ P วงเล็บ เอ็กซ์ หนึ่ง ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ P วงเล็บ เอ็กซ์ สอง คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ เอ็กซ์ สอง เราก็จะมาคูณกันแล้วมาบวกกันครับ เมื่อเรามีค่าคาดหมายทางการเงินของแต่ละกลยุทธ์แล้ว สุดท้ายครับก็เลือกกลยุทธ์ที่ได้ค่าคาดหมายทางการเงินที่สูงที่สุด ก็จะเป็นคำตอบครับ อ้าวลองดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าพ่อค้าแผงลอยเนี่ยวางแผนที่จะรับหนังสือพิมพ์รายวันมาขาย แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะรับมาขายวันละเท่าใดดี จากการบันทึกยอดขายมีความน่าจะเป็นดังนี้ ยอดขาย สี่สิบ ฉบับนะครับ ความน่าจะเป็นเป็น สิบ เออ ศูนย์จุดหนึ่ง โทษที ยอดขาย ห้าสิบ ฉบับ ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสอง หกสิบ ฉบับ ศูนย์จุดสาม เจ็ดสิบ ฉบับเป็น ศูนย์จุดสี่ อันนี้เขาให้ความน่าจะเป็นมาแล้ว เราไม่ต้องคำนวณหาเอง ในบางข้อบางเรื่องเนี่ย บางหัวข้อบางตัวอย่างต้องคำนวณเองด้วยนะครับ อันนี้อาจารย์กำหนดมาละ จากนั้นเขาบอกว่าถ้าพ่อค้ารับหนังสือพิมพ์มาฉบับละเจ็ดบาท แล้วนำมาขายในราคาฉบับละสิบบาท แต่ถ้ามีวันใดขายหนังสือพิมพ์ไม่หมดจะไม่สามารถส่งคืนได้ พ่อค้าอยู่ภายใต้สภาวะการที่มีความเสี่ยง พ่อค้าควรตัดสินใจอย่างไรเมื่อใช้เกณฑ์ค่าคาดหมายทางการเงิน หรือว่า อี เอ็ม วี โอเคนะครับ เราจะเริ่มทำตามขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งครับเขาบอกว่าให้สร้างตารางกำไรมาก่อน เรียบร้อยครับ อาจารย์สร้างมาพร้อมแล้วนักศึกษาเวลาทำก็ต้องเริ่มจากการสร้างตารางกำไรนะครับ ตารางกำไรจำได้ไหมเอาราคาขายลบราคาขาดทุนเติมยังไงนะครับ ลองกลับไปทบทวนดูให้มีตารางนี้ออกมา จากนั้นในขั้นตอนที่สองครับ ให้เราคำนวณค่าคาดหมายทางการเงินในแต่ละกลยุทธ์ ก็คือดูทีละแถวเลยครับ ในแถวที่หนึ่งครับ อี เอ็ม วี ที่จะรับมา สี่สิบ ฉบับ อาจารย์ให้เป็น อี เอ็ม วี สี่สิบ ครับ อี เอ็ม วี สี่สิบ หาได้จากสูตรไหนครับ เขาบอกว่าให้เอา x หรือว่ากำไรคูณกับความน่าจะเป็นในแต่ละเหตุการณ์ เมื่อกี้เขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะขายได้ สี่สิบ ฉบับเนี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เขาให้มาแล้วนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าสิบ ฉบับเป็น ศูนย์จุดสอง หกสิบ ฉบับเป็น ศูนย์จุดสาม และ เจ็ดสิบ ฉบับเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสี่ นี่จดให้มาครับ เราก็เริ่มนะครับ ดูเฉพาะแถวที่หนึ่งก่อน เอาตัวเลขตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กำไรตรงนี้ครับ คูณความน่าจะเป็นของมันครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อาจารย์จะวงเล็บแทนนะครับ คือเอามาคูณกัน บวกกับกำไรตัวที่สอง เหตุการณ์ที่สองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณความน่าจะเป็นของมันครับ คือ ศูนย์จุดสอง บวกกับเหตุการณ์ที่สามครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สามครับ ศูนย์จุดสาม และสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ จะคูณ ศูนย์จุดสี่ เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือ อี เอ็ม วี สี่สิบ เขาเรียกว่าค่าคาดหมายทางการเงินที่เราจะรับมาขาย สี่สิบ กิโลกรัม ต่อไปครับเราก็หา อี เอ็ม วี ในกลยุทธ์ที่สองครับ อี เอ็ม วี ห้าสิบ ครับ ห้าสิบ ก็ต้องใช้ตัวเลขในแถวที่สองละ เริ่มจากผลกำไรในเหตุการณ์ที่หนึ่งครับ ห้าสิบ จะคูณความน่าจะเป็นของมันครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณความน่าจะเป็นครับ ศูนย์จุดสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณความน่าจะเป็นครับ เป็น ศูนย์จุดสาม และสุดท้าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุดสี่ เอามาคูณกันครับ แล้วก็กดออกมาเป็นตัวเลขครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อีกสองอันทำเหมือนกันครับ อี เอ็ม วี หกสิบ ก็จะเป็นลบยี่สิบคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวก แปดสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ ศูนย์จุดสาม และ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ คำนวณออกมาครับ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกัน สุดท้ายครับ อี เอ็ม วี เจ็ดสิบ ครับ ก็จะเป็นลบเก้าสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย สิบ คูณ ศูนย์จุดสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม และ สองร้อยสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ไปกดเครื่องคิดเลขครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นี่คือขั้นที่สอง คำนวณค่าคาดหมายทางการเงินในแต่ละกลยุทธ์หรือว่าแต่ละทางเลือก เมื่อเรามาถึงตอนนี้แล้วก็ไปเลือกกลยุทธ์ครับ ดูค่าคาดหมายทางการเงินที่มากที่สุดครับ ในตัวอย่างนี้มากที่สุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ้า แต่มันมีสองอันครับ แต่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแน่นอนครับ ดังนั้นพ่อค้าแผงลอยเนี่ยควรตัดสินใจรับหนังสือพิมพ์มาขายกี่ฉบับ ก็ ห้าสิบ ก็ได้หรือ หกสิบ ฉบับก็ได้ สามารถตอบได้สองทางเลือกเลยครับ เนื่องจากให้ผลตอบแทนเท่ากัน ได้กำไรเท่ากันนั่นเอง แต่ถ้ามีอันเดียวก็ตอบอันเดียวนะครับ ในตัวอย่างนี้อาจารย์ยกมาเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่เท่ากันสองอันนั้นตอบทางเลือกไหนก็ได้ครับ นี่ได้กำไรเท่ากัน นี่เราเรียกว่าเกณฑ์ค่าคาดหมายทางการเงินหรือว่า อี เอ็ม วี นะต้องใช้ตารางกำไรนะครับ แล้วก็ต้องรู้ความน่าจะเป็นในแต่ละเหตุการณ์ เอาตัวเลขในแต่ละแถวตัวนี้ครับ เริ่มจากกลยุทธ์ที่หนึ่งตัวเลขไปคูณความน่าจะเป็น ตัวเลขคูณความน่าจะเป็น แล้วก็มาบวกกัน ตอบตัวที่มากที่สุดครับ เรียกว่าเกณฑ์ค่าคาดหมายทางการเงิน หรือว่า อี เอ็ม วี อีกอันหนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นการตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงนะครับ ก็คือเกณฑ์ค่าเสียโอกาสคาดหมาย expected opportunity loss value นะครับ หรือว่า อี โอ แอล วิธีการนี้ก็คล้ายกันเลยครับ คล้ายๆ อี เอ็ม วี ครับ แต่ต่างกันตรงนี้ครับ อี เอ็ม วี เนี่ยจะสร้างตารางกำไร แต่ อี โอ แอล จะใช้ตารางค่าความสูญเสียโอกาส ซึ่ง พอเรามีตารางค่าความสูญเสียโอกาสมาปั๊บ ก็ไปคำนวณค่าเสียโอกาสคาดหมายครับ ซึ่งค่าเสียโอกาสคาดหมายหาได้จากสูตรนี้ อี โอ แอล เอ ไอ เท่ากับ วาย หนึ่ง คูณ พี วาย หนึ่ง บวก วาย สอง คูณ พี วาย สอง บวกไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึง วาย เอ็น คูณ พี วาย เอ็น ไอ อี โอ แอล ก็คือค่าเสียโอกาสคาดหมายในแต่ละกลยุทธ์ครับ อี โอ แอล เอ หนึ่ง ก็คือค่าเสียโอกาสคาดหมายของทางเลือกที่หนึ่ง เอ สอง ก็ทางเลือกที่สองครับ ส่วน Y เนี่ยเป็นค่าเสียโอกาสในแต่ละเหตุการณ์ และสุดท้ายครับ P วงเล็บ Y เนี่ยเป็นความน่าจะเป็นในแต่ละเหตุการณ์ครับ จากนั้นเมื่อเราคำนวณค่าเสียโอกาสคาดหมายทุกๆกลยุทธ์มาแล้ว ให้เราเลือกกลยุทธ์ที่มีค่าเสียโอกาสคาดหมายต่ำที่สุดครับ อันไหนต่ำสุดตอบอันนั้น อ้าวดูตัวอย่าง อย่าลืมนะ อี โอ แอล ใช้ตารางค่าความสูญเสียโอกาสนี่อาจารย์ทำมาเรียบร้อยแล้วครับ ทุกๆแนวตั้งมาสังเกตนะ จะต้องมีเลขศูนย์อยู่หนึ่งตัวครับ ตารางค่าความเสียโอกาสนะครับ เมื่อได้แล้วก็เริ่มคำนวณค่าเสียโอกาสคาดหมายเลยครับ เริ่มจาก อี โอ แอล สี่สิบ ก่อน อี โอ แอล สี่สิบ เหมือนกันครับ ต้องรู้ความน่าจะเป็น นอกจากจะเป็นโจทย์เดิมนะ อาจารย์ใช้ความน่าจะเป็นเท่าเดิมครับ ความน่าจะเป็นที่ สี่สิบ ฉบับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าสิบ ฉบับ ศูนย์จุดสอง หกสิบ ฉบับ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ เจ็ดสิบ ฉบับเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสี่ ต่อไปเริ่มเลยครับ อี โอ แอล สี่สิบ ก็หาได้จากเอาค่าเสียโอกาสในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยไปคูณความน่าจะเป็นของมันครับ ตัวแรกก็จะเป็น ศูนย์ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกกับ สามสิบ ครับ คูณ ศูนย์จุดสอง บวกด้วย หกสิบ คูณ ศูนย์จุดสาม และ เก้าสิบ คูณ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ไปคำนวณครับ กดเครื่องคิดเลข คำตอบที่ได้ตรงนี้จะออกมาเป็น หกสิบ ในทางเลือกที่สองทำเหมือนกันครับ อี โอ แอล ห้าสิบ ครับ ใช้ตัวเลขในแถวที่สองครับ เจ็ดสิบ จะคูณความน่าจะเป็นคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปบวกกับ ศูนย์ คูณความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสอง ครับ บวกด้วย สามสิบ ความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุดสาม และบวกด้วย หกสิบ ความน่าจะเป็นคือ ศูนย์จุดสี่ กดเครื่องคิดเลขครับ คำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ สี่สิบ อันอื่นทำเหมือนเดิมครับอัน อี โอ แอล หกสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกกับ เจ็ดสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง บวกด้วย ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดสาม ครับ บวกด้วย สามสิบ คูณ ศูนย์จุดสี่ อันนี้จะได้เท่ากับ สี่สิบ และ อี โอ แอล เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะออกมาเป็น สองร้อยสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ ศูนย์จุดสอง บวก เจ็ดสิบ คูณ ศูนย์จุดสาม ครับ และ ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดสี่ ผลลัพธ์ออกมาเป็น เจ็ดสิบ นี่คือคำนวณค่าเสียโอกาสคาดหมายในแต่ละกลยุทธ์ สุดท้ายครับ ขั้นที่สาม เลือกกลยุทธ์ที่ให้ค่าเสียโอกาสคาดหมายต่ำที่สุดนั้นต่ำที่สุดในข้อนี้คือ สี่สิบ บาท เอ้ามีสองอันเหมือนกัน สี่สิบ บาท ค่าต่ำสุดเป็น สี่สิบ แน่นอนครับ ดังนั้นพ่อค้าแผงลอยเนี่ยควรตัดสินใจรับหนังสือพิมพ์มาขายกี่ฉบับครับ เท่ากันตอบสองอันได้ก็คือ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ฉบับก็ได้ ทำให้เกิดค่าเสียโอกาสเนี่ยต่ำที่สุดเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือการใช้เกณฑ์ค่าเสียโอกาสคาดหมายในการตัดสินใจนะ ต้องใช้ตารางค่าเสียโอกาส ค่าความสูญเสียโอกาสครับ แล้วก็ต้องรู้ความน่าจะเป็นเหมือนเดิม วิธีการคล้ายๆ อี เอ็ม วี เนาะ เอาค่าเสียสูญเสียโอกาสของมันเนี่ยแต่ละเหตุการณ์มาคูณความน่าจะเป็นครับ แล้วมาบวกกัน แล้วตอบตัวที่น้อยที่สุดสำคัญอย่าลืมนะ ต้องตอบตัวที่น้อยที่สุด เราก็จะตัดสินใจได้ตามเกณฑ์นี้ครับ โอเคนะครับ ใครมีปัญหาสงสัยนะครับ ก็ติดต่อไปที่ด้านภาควิชาคณิตศาสตร์และสถิตินะครับ ห้อง สองหนึ่งหนึ่ง อาคาร สอง นะครับ ก็หรือว่าติดตามทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมท ดอท ซี เอ็ม อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบใจนักศึกษาทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดี